My God! Wow!
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ก็มีพลุ 13 แท่ง จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โอเค ก่อนอื่นเราต้องรู้จักมันก่อน มันก็คือพลุกระดาษสี่เหลี่ยมนะครับ อันที่2ก็คือพลุกุหลาบไฟ มันจะไม่ค่อยดังหรือดังไม่รู้ โอเค อันนี้คือจะใหญ่สุด ถามแม่ค้าและแม่ค้าบอกว่ามันไม่ดังนะ เดี๋ยวจะลองจุดดู อันนี้น่าจะเป็นพลุสีดำที่ว่าจุดปุ๊บมันจะวิ่งนั้น น้องๆ แล้วก็อันนี้ก็คือพลุกบนะครับ ผมไม่รู้มันเล่นยังไง เดี๋ยวลองจุดดูครับ โอเค แล้วก็ตามด้วยพลุสีเขียว นี่น่าจะบินเหมือนกัน โอเคครับน้องๆ ต่อมาก็ประทัดผึ้ง ซึ่งมันบินแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมพื้นที่กันก่อนนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา พี่จะจุดพลุสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง โอเค อันดับแรกพี่จะวางไว้ตรงนี้ แล้วก็จะจุด โอเค ไม่แนะนำให้น้องๆจุดในบ้านนะครับ จุดแล้วถอยห่างเลยครับ โอ้ย อย่างสวยครับน้องๆ เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆเดินไปดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวพี่จะเอาไฟแช็ก โอ้ ไม่ดีกว่า เดี๋ยวพี่จะเอาเท้าเหยียบนะครับน้องๆ เพื่อให้ทำการดับมันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่ออันต่อไปกันเลยครับ โอเค พี่ก็ได้นำพลุกบนะครับ นี่คือพลุกบ พี่ก็ซื้อมา 5 บาทเหมือนกัน เดี๋ยวพี่จะทำการจุด ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ อุ้ย น้องๆ มันกระโดดจริงๆด้วยครับ โอ้ สมกับแม่ค้าที่บอกว่าพลุกบจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆครับผม นี่คือกบหมดฤทธิ์นะครับน้องๆ เดี๋ยวพี่จะปัดมันไปไกลๆ โอเค เดี๋ยวต่อไปเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นผึ้งนะครับน้องๆ โอเค ซึ่งถ้าใครหลายคนได้เล่นก็จะรู้ว่าผึ้งมันบินนะ พี่ก็จะพยายามจับให้ได้ว่ามันจะบินไปไหน เดี๋ยวพี่จะจุดแล้วนะ โอเค เดี๋ยวพี่จะเอากล้องถอยออกมาแล้วจะดูว่ามันจะบินไปไหนนะ อุ๊ย มันบินแล้วน้องๆ ไปไหนอะ อุ๊ย เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยน้องๆ โอเค ต่อไป ก็คือพลุสียี่ห้อกุหลาบนะ พลุนี้พี่ก็ไม่เคยจุดนะ ดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ย ตั้งก็ไม่ค่อยอยู่ โอเค เอา อ้าว โอเคน้องๆพี่ก็ตั้งได้แล้วนะ ต่อไปจะทำการจุดแล้วนะครับ แนะนำน้องๆอย่าเล่นเด็ดขาดนะครับอย่าเล่นในบ้านเล่นในที่โล่ง โอ้ยสุดยอดครับน้องๆพี่เพิ่งเคยเล่น สวยมากๆครับ โอเคเดี๋ยวพี่พาไปดูใกล้ๆนี่คือหน้าตาของมันนะเวลาจุดเสร็จแล้ว ถ้าใครอยากให้พี่ทำคลิปอะไรบอกได้นะครับ เม้นมาใต้คลิปพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดการให้ครับผม จะทยอยลงคลิปให้เรื่อยๆนะจะดูว่าสถานที่น่าเล่นหรือเล่นได้ไหม โอเคเดี๋ยวต่อไปเลย เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดู พลุตัวนี้กันครับ แม่ค้าบอกว่ามันจะไประเบิดข้างบนฟ้านะน้องๆเดี๋ยวพี่จะจุดให้ดู เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผมมันจะเป็นยังไง ถอยห่างออกเลยนะครับอย่าอยู่ใกล้ โอ้น้องๆสวยมากครับแล้วก็ระเบิดด้วย โอ้ใช้ได้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้ โอเคเดี๋ยวพี่จะไปดูผลงานนะครับ นี่ มันร้อนนะครับน้องๆเลี่ยงมือจับนะแต่พี่ก็ยังจับโอเคเดี๋ยวต่อเลย นี่ก็คือพลุนะครับน้องๆนี่แหละที่พี่ถามแม่ค้าว่ามันดังหรือไม่ดัง เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปดูกันเลยว่ามันจะดังหรือไม่ดังเดี๋ยวเราไปจุดกันเลยครับ โอเคครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะทำการตั้งมันก่อนนะซึ่งพื้นที่มันก็ตั้งยากหน่อยโอเคเดี๋ยวพี่เอามันนอนเลยแล้วกัน 1 2 3โอ้ยตกใจตกใจครับ โอเคนี่ก็คือพลุที่แม่ค้าบอกว่ามันระเบิดนะ อุ้ยสุดยอดครับน้องๆเดี๋ยวเราไปดูซากมันครับ โอเคครับน้องๆเดี๋ยวเราไปเดินหาซากของมันนะครับ โอเคพี่ก็เดินตามทางนะครับน้องๆมาดูซากของมันนะ จะเจอหรือเปล่า สรุปแล้วไม่เจอนะครับน้องๆโอ้โหมันแรงมากครับ มันบินแล้วมันก็บินไปไหนไม่รู้ โอเคซึ่งมันมืดนะครับน้องๆเดี๋ยวเราไปทำวิดีโอต่อกันเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเล่น อุปกรณ์ต่อไปเลยก็คือ นี่อันใหญ่นะไอ้นี่ผมซื้อมา20 บาทไม่รู้จะเป็นยังไงแม่ค้าบอกว่ามันไม่ดังนะ โอเคเดี๋ยวเราไปทำการจุดกันเลยครับน้องๆโอ้โหมันแรงมากครับเดี๋ยวเราต้องถอย โอ้สุดยอดครับน้องๆ อุ้ย โคตรดัง แม่ค้าหลอกพี่ โอเคครับน้องๆเดี๋ยวเราไปดู slow motion กันเลย โอ้โห สุดยอดครับน้องๆ ไม่น่าเชื่อ แม่ค้าหลอกพี่ชัดๆเลย แม่ค้าบอกว่าพลุโอ่งมัน จุดแล้วไม่ดัง เขาบอกว่ามันเป็นพลุโอ่งนะน้องๆ โอ้โห เมื่อกี้ระเบิดลั่นเลย โอเค ต่อไปเลยแล้วกัน โอเค นี่คือพลุ อะไรอะ กุหลาบนะ ที่มันเหลือ4แท่ง เดี๋ยวพี่จะทำการจุดพร้อมกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มันจะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวพี่หาพื้นที่ก่อน จะตั้งฉนวนให้มันเท่ากันนะ ให้มันตรงกันเพื่อ จะจุดให้มันขึ้นพร้อมกันเลย ดูซิมันจะเป็นยังไง แนะนำน้องๆนะครับ ถ้าอยากเล่นเล่นในวันเทศกาล หรือ ตรุษจีน เล่นให้อยู่ในสายตาผู้ปกครองนะครับ ไม่แนะนำให้ เล่น โดยลำพังนะ จุดแล้วอย่าถือไว้ในมือนะน้องๆ อาจเกิดอันตรายได้นะครับ คลิปนี้พี่ทำคลิปวิดีโอเพื่อเตือนสติคนที่เล่นประมาทอยู่นะครับน้องๆ โอเค เดี๋ยวเราจะไปจุดกันเลยนะครับน้องๆ จะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่จะจุดให้น้องๆดูนะเทสไฟแช็ก 1 2 3 จุดแล้วถอยห่างเลยนะครับน้องๆ แล้วเรามาจับตาดู โอ้โห สุดยอดครับ โอ้โห มันเหมือนนั่นนะครับ น้องๆ อะไรนะ อะไรอะประทัดหมุนน่ะ เหมือนมากนะครับน้องๆ เมื่อกี้ โอเค นี่คือเศษซากอันที่1นะครับ มันร้อนนะครับน้องๆ พี่จะทำการหยิบเพื่อไปใส่ถังขยะนะครับ เพื่อไม่ให้รก เราจะเก็บให้หมดของที่เราเอามาทำลายวันนี้เราจะเก็บไปให้หมดนะครับ โอเค มันร้อนอยู่ เดี๋ยวพี่จะจับแล้วก็จะเอาไปไว้ในถุงนะครับ โอ้จับยากครับน้องๆ โอเค พี่จะไปไว้ในถุงนะ นี่ก็คือถุงขยะที่พี่เตรียมมาไว้นะ โอเคครับน้องๆ ก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวพี่จะพาไปจุดอีก2ลูกนะครับ ก็คือพลุสี่เหลี่ยมที่ยังเหลืออยู่ นี่ก็คือพลุสี่เหลี่ยมนะครับน้องๆ พี่จะจุดพร้อมกันเลยนะ เนี่ยพี่จะจี้เข้าหากันอย่างนี้นะครับ แล้วพี่จะดูว่า มันควรจุด อันนี้มันไม่เสียงดังนะครับ แนะนำน้องๆเล่นได้ แต่ว่าต้องเซฟตัวเอง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โอ้ นี่ครับน้องๆ เป็นยังไง อย่างสวยเลยครับ โอเค นี่คือเศษซากนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำการเขี่ยดูก่อนมันดับยัง โอเคครับน้องๆ ซึ่ง2อันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับ พี่จะทำการเก็บกวาดเพื่อเอาไปใส่ถุงที่พี่เตรียมมาเพื่อเอาไปทิ้งที่บ้าน ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ชอบวิดีโอของพี่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือขอวิดีโอพี่ได้นะครับ และพี่จะทยอยลงให้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับน้องๆ บาย โอเค ลืมบอกก่อนจากพี่ไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดกับคลิปใหม่ๆของพี่ด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนคงชอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย